สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรับชมการขยายพันธุ์ต้นนางกวักนะคะ แบบเพิ่มจำนวนต้นนะคะ เดี๋ยวเราเลือกต้นนี้มานะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาดินออกก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัดลำต้นของเขานะคะ หลังจากที่เราเอาดินออกหมดแล้วนะคะ เราก็ใช้มีดนะคะ ตัดรากเลยนะคะ ตัดรากให้สั้นพอประมาณนะคะ การตัดรากอาจจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะตัดนะคะ เราจะได้เห็นลำต้นของเขานะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาตัดต้นเลยค่ะ ตัดให้ใกล้โคนนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้ต้นเก่าค่ะติดรากออกมาแบบนี้นะคะ ให้ติดรากเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่เราจะนำต้นเก่าเนี่ยไปปลูกใหม่ได้เลยนะคะ อย่าไปทิ้งนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปล้างน้ำค่ะ แล้วก็นำมาหั่นค่ะเพื่อนๆ หั่นให้เป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นประมาณนิ้วโป้งนะคะ อย่าหั่นเล็กมากนะคะ เพราะว่าถ้าหั่นเล็กจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ ต้นของเขานะคะ งอกช้าหรือว่าไม่งอกเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ในการหั่นนะคะเพื่อนๆระวังนิดนึงนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าลำต้นของเขาจะมีน้ำยางอยู่ค่ะ น้ำยางจะเป็นสีใสๆเป็นเมือกๆนะคะ ลื่นๆนะคะ ซึ่งเรามองไม่เห็นนะคะ น้ำยางจะซึมออกมาจากรอยผ่านะคะ ถ้าติดนิ้วแล้วก็จะมีอาการระคันระคายเคืองอะค่ะ จะเจ็บๆนะคะ ระวังอย่านำไปขยี้ตานะคะ อาจจะทำให้ตาบอดได้ แล้วก็พอน้ำยางเขาแห้งมันจะเป็นคราบสีขาวๆติดที่นิ้วเรานะคะ ก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดอะค่ะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงจะหายเจ็บนะคะ ก็หั่นแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าอันไหนมีรากติดอยู่เราก็ นำไปปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องตัดรากออกแล้วนะคะ แล้วก็นำไปใส่ดินในกระถางค่ะ ใส่ประมาณ 2-3 ชิ้นนะคะ ดินที่เราใช้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูผสมกาบมะพร้าวสับนะคะ หลังจากที่ใส่กระถางหมดแล้วนะคะ เราก็นำไปรดน้ำนะคะ รดน้ำพอชุ่มค่ะ แล้วก็นำไปวางไว้ที่แสงแดดรำไรหรือว่าในร่มก็วางได้นะคะ แล้วก็การรดน้ำเราก็รดทุกวันนะคะ วันละครั้งค่ะ ประมาณ 20 วันนะคะ ต้นนางกวักของเราก็งอกแล้วนะคะ งอกทุกกระถางเลย แต่ว่าจำนวนต้นของแต่ละกระถางไม่เท่ากันนะคะ บางกระถางก็อาจจะได้1ต้น2ต้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการหั่นเป็นชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่นะคะเพื่อนๆ บางชิ้นก็อาจจะไม่งอกเลยนะคะ บางชิ้นก็งอกช้าค่ะ ต้นเท่านี้เราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้แล้วนะคะ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ เมื่อต้นนางกวักเราโตกว่านี้สักนิดนึง เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วก็แยกลำต้นของเขาไปปลูกได้เลยการหั่นลำต้นของนางกวักเป็นการขยายพันธุ์ที่เพิ่มจำนวนได้หลายต้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ